Dois brasileiros naturalizados,
นี่ครับไปดูโรนัลโด ครับดวลกับกาก้า
o Pepe no Real Madrid e o outro, o Deco, joga no Chelsea.
โรบินโยนะครับของทางฝั่งบราซิล แต่ว่าเป็น
Olha o cruzamento, bola para a área.
โปรตุเกสเปิดมาตรงนี้แล้วก็ยิงยัดเปลี่ยนทางเข้าไปแล้วครับ
A chance de Portugal, batida.
1-0 ครับเป็นแดนนี่ครับ แต่ว่าหลังจากนั้นอ้าว
Kaká sai na marcação, Brasil toma espaço.
โดนโฉกไปครับโรบิน โย
Robinho tomou, ele contra o Pepe.
แล้ว ก็เอาได้ไปอีกทีหนึ่งครับโรบินโยลุยไป
Levou vantagem, o Pepe.
โรบินโยดึงจังหวะไว้ครับ
Partiu Robinho, cortou, tem Kaká, botou pro meio, faz Luiz Fabiano, faz, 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 faz.
ให้ มาหลุย ฟาเบีย โน 1 เท่าครับ
Também,
แล้วหลังจากนั้นครับไมคอนครับแทง
Michael.
มา
Enquanto isso o Kaká vai brilhando.
ทางขวาครับบอลอยู่ที่กาก้า
Buscando o jogo de um lado e do outro, já partiu para cima,
กาก้า ลากตัดมาครับ โยกไปโยกมา อยู่กาก้า
já fez a fita, ainda ele, tocou para trás, Luiz Fabiano girou o corpo, bateu de esquerda.
บอลทะลัก มาดึงจังหวะ หมุนแล้วยิง ซ้ายครับฟาเบียโน
Robinho com muita vontade pela direita, evita a saída de bola.
กลายเป็น 2-1 ครับ แล้วบราซิล มาใหม่อีกที หนึ่ง
Bonita a fita do Robinho.
นี่เป็นเกมในครึ่งหลัง ครับ
Luiz Fabiano na área, Kaká mais atrás, ainda Robinho.
ครึ่ง แรกยังแค่ 2-1 นะครับ ฝากก่อนครับ
Olhou, tocou pro Elano, para Luiz Fabiano, girou.
แล้ว ก็ขวาสุดมา ครับไมคอนเติมมายิงยัด
Bonito pro Michael, bate pro gol, Michael.
เสาแรกเลยครับ
Bateu com a bomba.
โอ้โห เสียท่าครับผู้รักษาประตู 3-1 ครับไมคอน
Elano.
ยิงยัดเสาแรกครับมาอีกแล้วครับไม
Abertura para o Maicon, se mandando de novo.
คอนทางขวา ไม คอนเปิด
Chegou na linha de fundo, tirou o cruzamento, o Robinho domina.
เรียกมาครับ จับก่อนแล้วตวัดยิง ติดแต่ว่าโดน
Bateu pro gol, olha o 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 gol.
ซ้ำเข้าไป ครับ โอ้โหเป็นแฮตทริกครับหลุยส์ฟาเบียโนมึนไป หมดครับโปรตุเกสหลุดมาครับ
Importante sempre a opinião do Falcão, olha Portugal chegando,
ซีมาวเอาละครับ
a chance do gol.
ไล่มาเป็น2-4ครับ